ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ ทั้ง 36,000 กว่าท่านแล้วในไลฟ์นี้นะครับ ในไลฟ์ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งในไลฟ์นี้ ผมได้อัญเชิญเหรียญในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรหรือสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่คือเหรียญแห่งความเป็นมหามงคลเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี เรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับในโอกาสมหามงคลกาญจนาภิเษกแต่นะครับพระองค์ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับ อยู่ด้านในและด้านนอกเป็นฉลองพระองค์ประทานโทษนะครับ ทั้งองค์เป็นฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพไทยทรงสวมหรือประดับเครื่องราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำพระองค์ท่านนะครับ เต็มพระบรมราชอิสริยยศทรงผินพระพักตร์ไว้ที่ด้านหน้าของเหรียญเยื้องไปทางด้านซ้ายเล็กน้อย และทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยนะครับ ทรงมีพระพักตร์ที่สดชื่นแจ่มใส ส่วนของพระเกศาสีทองนะครับ พระพักตร์สีทอง และในสีของเหรียญนี้นะครับ พื้นเป็นกระไหล่ทองขัดเงาสวยชัดมากๆนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายเวลาดูผิวเผินจะเหมือนเนื้อโลหะทองเลยนะครับ ถ้าทองคำแท้เหรียญนี้คงมีมูลค่าสูงขนาดเหรียญนี้นะเป็นเหรียญเนื้อนี้ก็มูลค่าสูงแล้วเพราะเป็นเหรียญกะสามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์ ตรงในส่วนของนะครับฉลองพระองค์นั้นมีทั้งสีชมพูนะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ เรียกว่าสามกษัตริย์ ส่วนพื้นนั้นเป็นโลหะนะครับ กะไหล่ทองขัดเงาสวยชัดมากๆ คงไม่ต้องอธิบายนะครับ คงไม่ต้องอธิบายว่าสวยขนาดไหน และด้วยพระบารมีปกเกล้าของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ผมเชื่อว่า FC ทุกท่านนะครับ ก็คงจะทราบดีว่าพระองค์ท่านนั้นนะครับ เป็นที่เคารพศรัทธาสักการะของผู้คนอย่างล้นหลามมากขนาดไหน ทั้งในสยามประเทศหรือประเทศไทย และก็ทั้งทั่วโลกด้วยนะครับ ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านและการอุทิศกำลังพระสติปัญญาพระกำลังพระวรกายพระองค์ท่านนะครับ ทุ่มเทเพื่อประสบนิกรชาวสยามและชาวไทยนะครับ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนะครับ ของชาวไทยทุกคนจะน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระบารมีอันแผ่ปกไพศาลทั่วทุกทิศานิทิศแม้ปัจจุบัน พระองค์ท่านจะเสด็จประทับที่สวรรคาลัยนะครับ ก็ยิ่งทำให้เหรียญตราต่างๆ เงินตราต่างๆ พระองค์ท่านนั้นได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ ไปชมขอบนะเหรียญนี้ไม่มีฟันเฟืองครับ เป็นเหรียญขอบเกลี้ยงนะครับ ด้านหลังโอ้โหผมไม่ต้องอธิบาย ที่เห็นนะครับ เวลาผมยกขึ้นมา เหรียญนี้สะท้อนเงาและสวยชัดมากๆ สวยชัดมากๆนะครับ สวยชัดมากๆ ด้านหลังนะครับ ประทับตราที่เป็นมหามงคล ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษกมีช้างเผือกสองเชือกนะครับ เอางาชูพระราชลัญจกรตราประจำพระองค์ ซึ่งด้านบนมีพระมหาวิชัยมงกุฎครอบพระแสงจักรและพระแสงตรีตาประจำราชวงศ์จักรีนะครับ ตรงกลางนะครับพระราชลัญจกรนั้นมีอุณาโลมอยู่นะครับ และมีรัศมีแผ่ออกโดยรอบมีเศวตฉัตรนะครับอยู่ด้านบนนะครับเป็นเศวตฉัตรชั้นสูงประจำพระองค์ท่านปกติจะเป็น 9 ชั้นนะครับ แล้วพระมหาวิชัยมงกุฎนั้นส่วนยอดนั้นมีรัศมีแผ่โดยรอบ บนหลังช้างหรือหลังพระช้างเผือกนั้นมีพระมหานพดลพระนพดลมหาเศวตฉัตรฉัตรสูงประจำพระองค์ท่านสององค์นะครับ อยู่ด้านบนด้านล่างจารึกหมายเลข 50 หมายเลขมหามงคล ฉลองของสิริราชสมบัติครบ50 ปีกาญจนาภิเษกนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ และจารึกข้อความ 9 มิถุนายน 2539 นะครับ สวยชัดมากๆ คงไม่ต้องอธิบายนะครับ คงไม่ต้องอธิบายด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับ เอาละครับ ขออนุญาตปิดสตรีมนะครับ